โอเคครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ programmerthailand.com นะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของ yii framework Tip นะครับ ซึ่งทิปในวันนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการนำ Facebook นะครับ Like Box นะฮะ Facebook Like นะฮะเอามา embed หรือว่าฝังไว้ในเว็บไซต์เรานะครับ โดยที่เราสร้างแอปพลิเคชัน แอป ID ใน YouTube ใน Facebook เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค มาดูตัวอย่างนะครับอย่างเช่นนะฮะหน้าตาอย่างเช่นเว็บไซต์นี้นะฮะเว็บไซต์ programmerthailand นี่แหละนะครับ หน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้ก็คือจะมีส่วนนี้นะครับ ก็คือให้เราสามารถกดถูกใจได้หรือว่าส่งให้เพื่อนนะฮะก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองกดถูกใจดูนะฮะจึงนะครับ ก็จะขึ้นบล็อกนะครับ ให้เราแสดงความคิดเห็นนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะโพสต์ไปยังตัว Facebook ได้นะครับ โอเค ที่นี้ผมปิดไปแล้วกันนะครับ ลอง refresh ดูนะครับ ก็จะเห็นว่ามีuser ที่โชว์หน้าขึ้นมานะครับ โชว์ face ขึ้นมา เดี๋ยวเราสักครู่นะฮะว่าใครถูกใจบ้างนะครับ ก็จะเป็นรายการตรงนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถกำหนดความกว้างได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูโค้ดกันเลยนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะมาถึงขั้นตอนนี้ได้เนี่ย เราจะต้องมีแอป ID ก่อนนะฮะ แอป ID ก็สามารถสร้างได้นะครับ โอเคนะครับ ก็เราสามารถสร้างได้นะครับ โดยเข้ามาที่ URL นะครับ developers.facebook.com/apps นะฮะ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถที่จะมาสร้างแอปใหม่ได้ตรงนี้นะครับ โอเคนะฮะ เราก็จะเห็นว่าเราจะได้แอป ID ตัวนี้ขึ้นมานะครับ โอเคนะฮะ อันนี้คือแอป ID ของเรานะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปเมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าแอปพลิเคชันที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย ให้มันผูกลิงก์กับเว็บไซต์ของเราแล้วเรียบร้อย โอเค ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราจะนำบล็อกที่เป็นลักษณะนี้เข้ามาที่เว็บไซต์เรานะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็มาที่ในส่วนของ developers.facebook.com/docs/plugin นะครับ ตัวนี้เราก็จะใช้ตัวนี้นะครับ Like Box Like Button นะฮะ Like Button คลิกเข้าไปนะครับ Like Button นะฮะ ซึ่งใน Like Button เนี่ยก็จะมีข้อกำหนดมากมายนะครับ ในที่นี้เราก็จะ ทำการกำหนดค่านิดหน่อยนะครับอย่างเช่น สมมติว่าผมเลือกเป็นฟอนต์ Tahoma นะครับ ก็จะออกมาแบบนี้นะครับ ความกว้าง นะครับ อย่างเช่น 500 ความกว้างนะครับหรือ width นะฮะ อย่างอื่นนะครับ standard นะครับ layout ของลักษณะนี้นะครับ เราอาจจะเปลี่ยนเป็น button เขานะครับก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ หรือว่าเป็น box นะมันก็จะเรียงลงมา อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบนะฮะสมมติว่าผมเอา standard แล้วกันนะครับ โอเค ก็ให้มี send button send button คือปุ่มส่งตัวนี้นะครับ เราสามารถส่งให้เพื่อนดูได้นะครับ โอเค ทีนี้เวลาตั้งค่าเสร็จแล้วเราก็แค่กดปุ่ม get code นะฮะ โอเค แล้วทีนี้เราก็มาเลือกแอป ID ตรงนี้ครับ ที่เราสร้างขึ้นไว้นะครับ ตัวนี้ผมเลือกเป็น programmerthailand นะครับ เราก็จะได้ ตัวแอป ID ที่มันมาโผล่อยู่ตรงนี้นะครับ โอเคนะฮะโผล่อยู่ตรงนี้ เสร็จทีนี้เอาไปไว้ที่ไหนนะครับ เราก็เอาไปไว้ในหน้าการแสดงผลของเรานั่นเองนะครับ ผม ในที่นี้ผมเอามาแปะตรงนี้นะครับ โอเค ผมก็วางธรรมดานะฮะก็วางธรรมดา ไม่มีอะไรนะครับ ก็วางเสร็จผมก็เอาตัวข้างล่างนะครับ มาวางข้างล่างนะฮะใกล้ๆกันนี่แหละนะครับ ก็ copy ตัวนี้มาแปะข้างล่างนะครับก็คือตรงนี้นะครับปึ๊บ ก็แปะเข้าไป ทีนี้ผมก็ส่ง URL นะครับ ที่เราจะแชร์ ที่เราจะ กด ถูกใจได้หรือว่าจะส่งไปที่เพื่อนของเรานะครับ โดย URL ของเรามาจากไหนครับ ผมก็ทำการ get นะครับ get request URL นะครับ ซึ่งเป็นตัวแปรของ Yii อยู่แล้วนะครับ ก็ request URL แล้วก็มาทำการ create absolute URL ขึ้นมานะครับ เราก็จะได้ URL ที่เป็นของวิดีโอตัวนี้ นะครับ หรือว่าเป็นของคอนเทนต์ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็อัปโหลดขึ้นไปที่เซิร์ฟเวอร์นะครับปึ๊บนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีตัวนี้โผล่ขึ้นมาให้เรานั่นเอง ในนี้ก็คือง่ายๆนะครับ ในเรื่องของการทำตัวปุ่ม Like Button นะครับ แล้วก็ตัวปุ่ม Send นะครับ โอเคนะครับ เพื่อทำให้หน้าเพจของเราเนี่ยสามารถที่จะให้ สมาชิก Facebook นะครับ กดถูกใจได้นะครับโอเคนะครับ นี่ก็เป็น ทิปเล็กๆน้อยๆที่เพิ่มขึ้นมานะครับ โอเคครับ ก็ ยังไงก็อย่าลืมติดตาม programmerthailand ของเรานะครับ เราก็จะมีชุมชนมีแหล่งเรียนรู้อะไรต่างๆมากมายนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูหน้าเพจหน้าอื่นนะครับ ว่า มันจะดูได้หรือเปล่านะฮะ เช่น เราไปดูในส่วนของ เรื่องอื่นๆนะฮะเช่นตัวนี้นะครับ PHP Semi Framework นะครับ โอเค ก็จะมี ปุ่มทุกๆหน้านะครับ เพราะว่าเรา เอาใส่ในวิวเรียบร้อยแล้ว นี่คือวิวที่เป็นวิดีโอวิวนะครับ พอเราเรียกวิดีโอวิวขึ้นมา มันก็จะโชว์ วิดีโอวิวขึ้นมา ก็จะโชว์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ ก็เป็น ลักษณะนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับวิดีโอของเรานะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการพัฒนาแอปพลิเคชันนะครับ ในแบบฉบับของตนเองนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ